ได้ผัวเป็นผัวซาดิส ทุบตีเมีย ข่มขืนจนไส้แตก เมีย จะต้องได้สวมถุงอุจจาระไปตลอดชีวิต จิตใจทำด้วยอะไรล่ะครับผัวซาดิส ทุบตีเมีย ข่มขืนจนไส้แตก จะต้องสวมถุงอุจจาระ ไปตลอดชีวิต เหยื่อวอนศาลตัดสินให้ประหารชีวิต เชื่อว่ามีเจตนา จะทำร้ายเมีย ในยุคที่เราเชื่อว่า โลกของเราได้พัฒนาไปอย่างมากมายในเรื่องของความเท่าเทียม และการปกป้องสิทธิ มนุษยชน แต่การรายงานข่าวจากเว็บไซต์ต่างประเทศช่องหนึ่ง ได้เปิดเผยเหตุการณ์สะเทือนใจซึ่งเกิดขึ้นในเมืองเฉิงตู มณฑลเสฉวนของประเทศจีน โดยสาวจีนรายหนึ่งได้ถูกสามีล่วงละเมิดทางเพศอย่างโหดร้าย จนนับครั้งไม่ถ้วน ภายในระยะเวลาหลายปี 2-3 ปีนะครับ การทารุณกรรมที่เธอต้องทนเผชิญนั้นมันรุนแรงถึงขั้น ทำให้เธอต้องสวมถุงอุจจาระไว้ที่ท้องไปตลอดชีวิต เนื่องจากลำไส้ของเธอถูกทุบจนแตก สิ่งที่เธออ้อนวอนต่อศาลนั้น ไม่ใช่ค่าชดเชยทางการเงิน แต่เป็นความหวังให้คนที่ทำร้ายเธอ จะต้องถูก ตัดสินประหารชีวิต โดยหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายได้เล่าเรื่องราวของเธอ ให้กับสื่อฟังรวมถึงเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนขวัญ ในระหว่างที่เธอตั้งครรภ์ ซึ่งเธอถูกแฟนตัวเองข่มขืน และทารุณกรรม พร้อมทั้งเหตุการณ์ที่เธอ ถูกใช้มีดกรีดที่หัว จากการรายงานของตำรวจเหยื่อได้พยายามขอความช่วยเหลือถึง6 ครั้ง และตำรวจก็ได้ออกหนังสือเตือนเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวถึง2 ครั้ง ในที่สุดเรื่องราวนี้ ก็ถูกนำขึ้นศาลเพื่อฟ้องหย่า และดำเนินคดีกับฝ่ายชาย เหยื่อสาวได้เปิดใจเล่าถึงเหตุการณ์ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ประมาณครับ 24 เมษายน ปี 66 โดยเธอได้ถูกลากไปที่โรงแรม และถูกทุบตีอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกันนั้นสามีของเธอ ยังได้ล่วงละเมิดทางเพศเธอด้วยการทารุณกรรม ที่เธอประสบนั้นมันรุนแรงถึงขั้น ทำให้ไส้แตกท้องแตก ท้องของเธอบวม และก็อาเจียนตลอดเวลา แม้ว่าเธอจะอ้อนวอนให้เขาหยุด แต่เขาก็ไม่ฟัง และทำร้ายเธอจนเธอหมดสติไป เมื่อเธอได้สติกลับคืนมาเธอได้ร้องขอความช่วยเหลือ จากคนในโรงแรม และก็มีคนพาเธอ ออกจากโรงแรม แต่ไม่ได้นำส่งโรงพยาบาลทันที ด้วยความกลัวที่จะเป็นการล่าช้า เธอจึงขอให้ลูกพี่ลูกน้องของสามี พาเธอไปส่งโรงพยาบาลแทน เมื่อถึงโรงพยาบาลแพทย์ได้บอกกับเธอว่า หากช้ากว่านี้ 20 นาที เธออาจจะไม่รอดอาจจะตายได้ แต่ถึงกระนั้นเธอก็อยู่ในห้อง ICU นานถึง 9 วัน ถึงจะพ้นขีดอันตรายแล้วก็ตาม แต่ก็สาหัสมากกระดูกซี่โครงก็หัก ลำไส้ก็แตก เธอจึงต้องใช้ถุงสำหรับนี่แหละเอาอุจจาระออก ความหมายก็คือต้องใช้ถุงสำหรับอุจจาระ ตลอดชีวิต ปัจจุบันผู้กระทำความผิดได้ถูกควบคุมตัว ทางอาญา และเธอเชื่อว่าเขามีเจตนาที่จะฆ่าเธอ โดยเธอเล่าว่าเขาเคยพูดถึงการทุบตีจนตาย และยังได้เล่าเรื่องนี้ ให้กับครอบครัวของเขาฟังด้วยแหละ หากเธอไปถึงมือหมอช้ากว่านี้ เธอคงเป็นศพแล้ว ผัวแบบนี้ก็มีเนาะ ใช้ความรุนแรงครับ ก็น่าจะเป็นผัวซาดิส ถ้าคนปกติเวลาร่วมเพศร่วมอะไรก็คงจะไม่ถึงขนาดนี้ อันนี้ถึงขั้นไส้แตกพี่น้อง ถึงกับส่งโรงพยาบาล ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบโอ้ย สารพัดที่จะทำนะครับ ซี่โครงก็หัก ลำไส้ก็แตก ที่หนักหนาสาหัสก็คือต้องสวมถุงอุจจาระ ไปตลอดชีวิตครับพี่น้อง